หน้าบูดบูดบ่ท่าเปลี่ยนท่าอย่างจะเทียมมันอยากถอยลงเงี้ยนดิ กันไปเลี้ยวเห็นเมียผู้อื่นงามๆแบบอุ้ยล่ะมันเป็นอย่างสั่นตัวคนเฮาเห็นหน้าตาดีๆมันก็เป็นไปอย่างนั้นแม่นบ่ <laughs> อันนี้ว่าไว้ฟังซื่อๆมันมาคนงามนะมันก็เลยงามก็เลยว่าไว้ <laughs> โอ้ยประธานสภาอย่าอิจฉานะครับเรื่องประธานสภาอย่าอิจฉานะครับนางเงียบๆ <laughs>
จำหลานมันสิอาบน้ำให้หลานก็จะนี้ได้ กลายเวลา เอามาไปล้างไปเหมือนแต่ว่าทำร้านมึงมาไปนอนกับของ
กราบเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุและคณะกรรมการทุกท่านค่ะ และชาวตำบลโนนธาตุที่รักทุกคนนะคะ เมื่อนี้ทีมสรภัญญาบ้านชาดประกอบด้วย นางลอชัยวงศ์ นางหน่อยหน้าเขียว นางละไพแก้วนอก นางประยงงามสวย นางผ่องศรีนนแสน และตัวดิฉันเองค่ะ คือนางระเบียบเพื่อแสง ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ นะโมตัสสะ โตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชา คุณพระพุทธผู้ใดตรัสรู้มา มาลา ดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระธรรม บูชา คุณพระธรรมผู้ใดนำคำสอนมา มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย สิบนิ้วลูกวันทา น้อมบูชาคุณมารดา ย้อนหลังเมื่อครั้งก่อนให้ พรตั้ง9 เดือน บทสมา และ ก็เคลื่อนแม่นี่เหมือนจะขาดใจ เจ็บปวดจนร้องไห้กว่าจะได้แต่ละคน อดทนเรื่องกินยากแสนลำบากจากลูกอ่อน เมื่อครั้งลูกยังอ่อนถึงยามนอนแม่แกว่งไกว ลงเปล แล้วแม่กลอมคุณแม่ยอมเหนื่อยกว่าใคร ตื่นนอนก่อนนมให้ยามกวนไทยให้ลูกยา ยามลูกร้องแม่ภาวะ ปวดอุราแสนห่วงใย คอยถนอมอยู่ไม่ไกลจะมีใครเหมือนแม่นา บัดนี้ราชรักษา ทุกเวลา คุณแม่มีเมตตากรุณาบุตรทุกคน อบอุ่นด้วยความรักนอนบนตักแม่หลายหน กายพร้อมแม่ยอมทนลูกหลายคนเลี้ยงดูมา สั่งสอนเรื่องภาษา ให้ลูกยา